โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับผม oniichangaming อีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเรื่องผ่าพิภพไททั่น Final Season ครับผมก็คือตอนนี้เนี่ย ตอนใหม่ล่าสุดของผ่าพิภพไททั่น Final Season เราก็มาแล้วนะครับ แล้วก็บอกเลยว่านี่เนี่ยจะเป็นตอนจบของซีซั่น4 part 2แล้วนะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าปีนี้เราจะไม่ได้ดูไททั่นอีกแล้วครับผมก็คือต้องรออีกทีปีหน้าครับผมอันนี้คือเราอย่าเพิ่งเสียใจนะครับคือเรื่องเนี่ยมันยังไม่จบครับผมแต่ว่าส่วนของ part นี้เนี่ยได้จบไปแล้วนะครับแล้วก็คือที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องติดตามรอรับชมกันในปีหน้านะครับผมแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราจะขอเริ่มทำการ spoil เลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาและแล้วเนื้อหาของตอนใหม่เราเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ว่าพวกเอเรนฮันจิมิคาสะรีวายทุกคนเนี่ยคือกำลังจะอยู่บนเรือครับผมแล้วก็กำลังจะไปมาเลยครับผมเพื่อที่จะไปหาไอ้พวกตระกูลอัตสึมาบิโตะนะครับถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดเราก็ขออภัยกันด้วยนะครับแล้วก็คือก่อนตอนที่จะไปเนี่ยเขาก็จะไปคุยเรื่องแบบอยากไม่อยากคือเขาเนี่ยไม่อยากจะให้แบบมันทะเลาะกันไงทั้งประเทศระหว่างมาเลกับเอลเดียเนี่ยเขาก็เลยจะแบบไปร่วมประชุมครับผมแล้วก็คือจะมีตัวแทนของชาวเอลเดียเนี่ยเป็นคนไปพูดครับผมแล้วก็พวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของตัวแทนของชาวเอลเดียเนี่ยมันจะพูดดีหรือพูดร้ายอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมแล้วก็ก่อนที่จะเขาจะได้ไปร่วมประชุมเนี่ยเขาก็คือเดินเที่ยวรอบๆครับผมและนี่คือฉากที่ค่อนข้างจะแบบเห็นแล้วตลกไปเลยทีเดียวครับผมก็คือฉากที่รีวายเนี่ยกำลังจะยืนอยู่แล้วก็มีตัวตลกมาบอกว่าเอาลูกอมไหมเอาอมยิ้มไหมไอ้หนูและรีวายเราก็คือแบบทำหน้าสลอนมากเลยมึงว่ากูไอ้หนูเหรอแล้วเห็นฉากนี้ก็คือขำไปเลยทีเดียวครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับผมที่มีชื่อว่ารัมซี่ครับผมและเขาเนี่ยทำการแอบไปซีโมยกระเป๋าตังของซาชาและเด็กคนนี้นี่คืองานไวมากเลยทุกคนคือแบบด้วยความเร็วสูงอะมันไปขโมยกระเป๋าตังของซาชาโดยที่ไม่รู้ตัวและหลังจากนั้นรีวายของเราก็จับได้ครับผมและต่อมาเนี่ยคนรอบๆก็คือเดินมามุงกันเต็มเลยว่าเฮ้ยทำอะไรน่ะนี่มันลูกหลานยูมิลนี่แล้วก็แบบทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะจับมันฆ่าทิ้งเลยดีไหมขโมยตังของคนอื่นแล้วหลังจากนั้นพวกซาชาก็บอกว่าไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอกต่อมารีวายก็คือไม่อยากให้เด็กคนนึงโดนฆ่าไงรีวายก็เลยแบบอุ้มมันไปเลยแล้วพออุ้มไปเนี่ยเด็กคนนี้ก็ขอบคุณแล้ววิ่งไปแล้วระหว่างที่วิ่งเนี่ยไอเด็กคนนี้มันก็โชว์กระเป๋าตังของรีวายบอกว่าของคุณก็โดนขโมยไปแล้วนะครับแล้วก็หนีโอ้โหเด็กคนนี้นี่คือกวนประสาทมากเลยทุกคนคือมันกล้ายังไงมาขโมยกระเป๋าตังของรีวายนะทุกคนแล้วก็คือเรียบร้อยครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นฉากของเอเรนเนี่ยคือยืนอยู่แล้วมิคาสะไปซื้อไอติมมาครับผมคือพวกนี้เนี่ยมันเพิ่งได้กินไอติมครั้งแรกไงทุกคนคือพวกซาชานี่คือแบบตอนซื้อไอติมกินครั้งแรกก็แบบรู้สึกดีใจที่แบบก่อนหน้านี้ไม่เคยกินไอติมมาก่อนแล้วเพิ่งไปรู้จักกับไอติมมาทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยตอนมิคาสะกินเนี่ยเดินมาหาเอเรนแล้วบอกว่าเอเรนนายจะชิมด้วยไหมเอเรนก็บอกไอติมน่ะเหรอแล้วมิคาสะก็บอกว่านายรู้ได้ยังไงน่ะเอเรนก็บอกได้ คือเอเรนเนี่ยได้รับมาจากความทรงจำของพ่อของเขาไงทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยมิคาสะก็แบบและหลังจากนั้นเนี่ยคือฉากนี้มิคาสะของเรานี่คือดูน่ารักมากเลยครับผมคือเห็นแล้วแบบมิคาสะนี่คือน่ารักเต็มๆเลยทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขาก็คือแบบไปทำการคุยกับไอ้ตระกูลอาซึมาบิโตะเนี่ยทุกคนที่มันเป็นตระกูลของป้าคนเนี่ยทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แบบวันต่อมาเขาก็คือไปร่วมประชุมครับผมแต่ก่อนที่จะไปร่วมประชุมเนี่ยผมอยากจะขอโชว์เนื้อหาของก่อนหน้านั้นกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนคือก่อนที่จะไปหาป้าคนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันบ้างพวกนี้เนี่ยคือได้ไปเจอกับไอ้ตระกูลที่เป็นบ้านของเด็กคนเนี้ยทุกคนคือในค่ำคืนวันนั้นน่ะเอเรนยืนอยู่แล้วคือฉากนี้เป็นฉากที่แบบผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีอะทุกคนคือมันเป็นฉากที่เศร้ามากแล้วก็คือมิคาสะไม่น่าจะตอบคำตอบนั้นเลยทุกคนคือฉากนี้เนี่ยจะเป็นฉากที่เอเรนเนี่ยยืนอยู่ข้างนอกและหลังจากนั้นมิคาสะก็คือเดินมาหาแล้วบอกว่าอันนี้คือยืน2ต่อ2เลยนะครับและหลังจากนั้นมิคาสะก็บอกว่าเอเรนอย่ายืนคนเดียวแบบนี้สิเพราะว่าศัตรูทุกคนเนี่ยคือแบบเห็นเอเรนต้องการเอเรนอย่างมากเลยคือมันเป็นเป้าหมายของทุกคนไงเอเรนเยเกอร์เนี่ยและหลังจากนั้นเอเรนก็คือยืนกับมิคาสะบอกว่ามิคาสะทำไมถึงเธอน่ะเป็นห่วงฉันขนาดนี้มิคาสะและหลังจากนั้นมิคาสะก็คือแบบยืนอยู่นะทุกคนและหลังจากนั้นเอเรนก็บอกว่าเธอเป็นห่วงฉันเพราะว่าฉันเคยช่วยชีวิตเธองั้นเหรอหรืออะไรกันเธอเห็นฉันเป็นอะไรและนี่คือคำถามที่เอเรนได้ถามมิคาสะครับผมและหลังจากนั้นมิคาสะก็ตอบไปว่านายน่ะเหรอนายน่ะและมิคาสะก็คือแบบสะดุดสะดุดอะทุกคนและหลังจากนั้นก็ตอบออกมาว่าคือเนื่องจากมันมีไอ้ตะลุงคนนี้มันมาขัดขวางจังหวะของเขาอะทุกคนไม่งั้นมิคาสะก็น่าจะแบบตอบอะไรที่มันดีๆออกไปแล้วแต่ไอ้ตะลุงคนนี้คนเดียวเลยทุกคนและหลังจากนั้นมิคาสะก็ตอบไปว่าครอบครัวแบบยิ้มๆแต่ว่า ครอบครัวในทีนี้เนี่ยอาจจะแบบเอเรนอาจจะนึกว่าเป็นครอบครัวแบบเหมือนพี่น้องแต่มิคาสะเนี่ยคือเห็นเป็นครอบครัวอีกแบบหนึ่งครับผมอันนี้เราก็น่าจะเข้าใจกันนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยคือมิคาสะก็แบบรู้สึกเสียใจอยู่ข้างในครับผมที่ว่าตอบคำตอบแบบนี้ไปมันโอเคนะเหรอน่าจะเปลี่ยนเป็นคำตอบอีกแบบหนึ่งและหลังจากนั้นพวกเขาก็คือแบบไปเห็นเด็กคนนั้นครับผมก็คือไอเด็กที่ชื่อรัมซี่เนี่ยคือพวกเขาอ่ะเป็นพวกที่แบบไม่มีบ้านแล้วก็คืออพยพแล้วมาอยู่ในแบบที่เล็กๆหลังจากที่แบบเกิดสงครามแล้วคือไม่มีอาศัยไม่มีที่อยู่อาศัยไงทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยพวกคอนนี่อะไรทุกคนก็ไปหาครับผมและหลังจากนั้นสักพักอยู่ได้สักพักเนี่ยไอ้ตะลุงคนนี้แหละมันเป็นคนพาไปไงทุกคนและหลังจากนั้นก็คือนั่งดื่มเหล้ากันสบายทุกคนเอเรนนี่ตัวเปิดแหละทุกคนและหลังจากนั้นก็คือแบบหลับกันทุกคนต่อมารีวายเดินมาเห็นก็คือนี่นะหลับกันทุกคนเลยและวันต่อจากนี้แหละครับผมก็คือที่เขาเนี่ยได้ไปหาไอ้ป้าคนเนี่ยตระกูลอัตสึมาบิโตะเนี่ยแล้วเขาก็คุยกับพวกเขาเรื่องประชุมนะครับและในวันต่อจากนั้นเนี่ยการประชุมก็คือเริ่มขึ้นครับผมและไอ้คนที่เป็นตัวแทนของชาวเอลเดียเนี่ยมันพูดแต่แบบเข้าข้างคนที่อยู่ในเมืองมาเลที่เป็นชาวเอลเดียว่าพวกเราน่ะบริสุทธิ์นะที่พวกเรายังอยู่ที่มาเลแต่ไอ้พวกที่อยู่ในเป็นไอ้พวกที่อยู่ในเกาะพาราไดส์ไอ้พวกนั้นมันคือปีศาจมันคือเชื้อสายปีศาจพวกนั้นน่ะควรโดนฆ่าแต่พวกเราน่ะไม่ได้เป็นคนร้ายก็คือไอ้มี่เนี่ยมันพยายามจะแบบเอาตัวรอดส่วนพวกรีวายที่ อยู่ในประชุมนี่คือยืนมองซะเครียดเลยแบบนั่งดูอย่างหงุดหงิดเลยไอ้นี่คือเอาแต่ตัวรอดอะทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือ ก็ไปถึงฉากที่เอเรนเนี่ยแบบรู้สึกไม่พอใจกับการประชุมแล้วเดินออกไปจากห้องเลยครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเอเรนเราก็ไม่ได้เจอกับพวกมิคาสะอีกต่อไปตั้งแต่วันนั้นครับผมและหลังจากนั้นก็คือแบบคอยส่งจดหมายอะไรประมาณว่าฉันอยู่กับซีกอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นแบบการส่งจดหมายของเอเรนครับผมและต่อมาเนี่ยก็คือเนื้อหาของเอเรนกับพวกซีกครับผมที่ว่าเอเรนเนี่ยได้ไปคุยอะไรกับซีกแล้วก็คือเอเรนเนี่ยพูดง่ายว่าเขาเนี่ยวางแผนที่จะแบบทำการทำพิภพคำรามครับผมเพราะว่า ไอ้นอกจากนี้เนี่ยมันไม่มีวิธีการอื่นแล้วครับผมที่จะแบบห้ามไอ้พวกชาวมาเลแล้วก็คือเพื่อให้มันเกิดสันติที่ดีที่สุดเนี่ยมันมีวิธีเดียวครับผมก็คือการทำลายล้างเอเรนของเราที่แบบเฟี้ยวได้ตลอดเวลาเลยอะทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเอเรนเยเลน่าอะไรก็วางแผนกันไปนะครับมีซีกด้วยนะครับแล้วก็คือได้คุยกับฟลอตด้วยครับผมแต่ละคนก็คือวางแผนและหลังจากนั้นเนี่ยเอเรนก็คือเล่าอะไรให้ฟังฉันนะและหลังจากนี้เราก็จะมาย้อนกันถึงภาค 4 ช่วงเริ่มอะครับผมที่เอเรนเราเนี่ยปลอมตัวเป็นคนพิการครับผมและเขาก็โชว์อดีตว่าเอเรนเนี่ยคือเอามีดมานั่งตัดขาตัวเองอันนี้นี่คือเกินไปเบ้าทุกคนเอามีดมานั่งตัดขาตัวเองหลังจากนั้นก็คือเอาลูกกระสุนมายัดเข้าตาตัวเองอะครับเพื่อให้แบบเป็นคนพิการไงทุกคนเอเรนนี่คือลงทุนมากเลยทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเอเรนก็ได้แบบปลอมตัวเข้าไปนะครับแล้วก็เกิดขึ้นทุกอย่างตามที่เราเห็นกันในภาค 4 ตอนแรกๆนะครับวันนี้ก็คือเราดูกันไปแล้วนะครับนี่และหลังจากนั้นก็คือจะไม่มีอะไรมากนะครับในตอนนี้เนี่ยตอนจบตอนเนี่ยก็คือจะเกิดเหตุการณ์นี้ครับผมที่อันนี้คือกลับมาในปัจจุบันแล้วนะครับผมในปัจจุบันนะทุกคนก็คือรัมลิงมันมาแล้วและกองเรือของทั้งโลกเนี่ยก็คือแบบเตรียมปืนอะไรเท่าที่เตรียมได้ด้วยความเร็วสูงแล้วก็ดักรอกลางทะเลเลยครับผมว่า ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยห้ามรัมลิงได้อะทุกอย่างก็จะโอเครัมลิงก็คือพิภพคำรามนะครับก็คือไอ้พวก60 เมตรทั้งหลายกับเอเรนที่กำลังจะมุ่งเข้ามาเนี่ยเขาก็คือบอกว่าถ้าเกิดว่าห้ามตอนนี้ได้นะมันจะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ยังหยุดมันไว้ไม่ได้ก็คือทุกอย่างจะจบสิ้นและโลกของเราก็จะโดนทำลายและหลังจากนั้นเนี่ย60 เมตรก็คือกำลังจะว่ายน้ำมาข้างในน้ำครับผมต่อมากองเรือเนี่ยก็คือบอกออกคำสั่งว่ายิงได้และหลังจากนั้นทุกอย่างก็แบบตุ้มตุ้มตุ้มระเบิดด้วยความเร็วสูงแล้วก็ทุกอย่างก็คือแบบทุกคนเนี่ยคือแบบยิงด้วยความเร็วที่แบบค่อนข้างจะสูงและกระสุนก็คือค่อนข้างจะแรงมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันไม่แทบจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะทุกคนคือ60 เมตร 2-3 ตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันโดนกระสุนนะครับมันก็แบบกระจุยแล้วนะครับแต่60 เมตรที่เหลืออีกหลายร้อยตัวล่ะอีกล้านตัวนะที่กี่ตัวโคตรเยอะนะทุกคนพวกนั้นก็คือไม่เป็นอะไรครับผมและหลังจากนั้นมันก็มาเพื่อเหยียบย่ำธรณีและต่อมาเราก็รู้กันอยู่แล้วครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นทุกคนที่เป็นพวกกองเรือทั้งหลายเขาก็หนีดิครับรออะไรจังหวะนี้ก็รันไปเลยสิครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือหนีกันไปหมดทุกคนเลยนะครับแต่ยังไงเราก็หนีกันไม่ได้หรอกครับเพราะว่า รัมลิงมันมาแล้วแล้วมันไม่มีทางอื่นที่จะรอดเอเรนก็คือบอกในใจฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดทุกตัวแล้วก็นึกถึงอดีตที่แม่ตัวเองโดนกินนะครับแม่ของเขานั้นหลังจากเอเรนก็แบบฉันจะฆ่าล้างบางพวกแกให้หมดทุกตัวไปเลยแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Final Season Part 2 ของเรานะครับที่เหลือเนี่ยก็คือเราก็ต้องรอดูกันในปีหน้าครับผมปี 2022 นะครับแม่มันจบไวซะเหลือเกินแต่มันก็จบไปแล้วนะครับเราก็เนาะมันก็จบไปแล้วอะทุกคนทำไงได้นะทุกคนแล้วก็คือเอาเป็นไว้ว่าไว้ถ้าเกิดว่าภาคต่อไปมาในปีหน้าปุ๊บเนี่ยผมจะรีบทำการสปอยให้เลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยผมจะทำการสปอยเนื้อหาของตอนอื่นๆทุกตอนเรียงแล้วก็ลงให้ในเป็นคลิปนะครับเราก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับแต่ไอตอนที่มันลงวันนี้เนี่ยผมยังรู้สึกเสียดายกับฉากนั้นอยู่เลยไอตะลุงถ้าเกิดว่าไอตะลุงนี่มันไม่มานะทุกคนมิคาสะก็อาจจะแบบได้ตอบคำถามที่ดีไปแล้วแบบก็คือแบบอาจจะได้ตอบเป็นคำตอบที่ดีกว่านี้อีกอะแต่มันก็มาไปแล้วเนาะทุกคนเราก็ทำยังไงกันได้เนาะทุกคนเราก็คือคงต้องจบกันไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยผมแบบให้ข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดไปหรืออะไรยังไงเราก็ขออภัยกันด้วยนะครับแล้วก็เอาเป็นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับและเราเนี่ยยังสามารถรับชมผ่าพิภพไททั่นกันได้อย่างถูกลิขสิทธิ์ทาง AIS Playbox Bilibili iQIYI Viu แล้วก็พวกไอ้ Netflix นะครับเราก็สามารถไปดูกันได้นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย แล้วก็คาบูม